หัวข้อที่ 2 นะคะ ในเรื่องของโมเมนตัมก็จะเป็นกฎอนุรักษ์โมเมนตัมค่ะ conservation of momentum หรือ of linear momentum นะคะ ในที่นี้ คำว่าโมเมนตัมนะคะ ที่เป็น linear momentum ตอนนี้อาจารย์กำหนดสัญลักษณ์ให้นะคะ ให้ใช้ L นะคะ เท่ากับ L ตัวใหญ่นะคะ เท่ากับมวลคูณด้วยความเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะใช้ ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้ L เท่ากับ mv นะคะ คือตัวแทนของ linear momentum ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หลักการของโมเมนตัมที่เราทำโจทย์มาเนี่ย เราจะใช้แค่ 1 particle นะคะ มี particle แค่ 1 ตัว โดยที่เราก็จะมี โมเมนตัมก่อนนะคะ โดยแล้วก็หลังจากนั้นอ่อนก็จะเป็นเช่นมีมา mv ก่อนเนาะ1เสร็จแล้วหลังโดนแรงกระทำค่ะ ต่อเวลานะคะ คูณด้วยเวลาเนาะก็จะเกิดโมเมนตัมเปลี่ยนค่ะ ถ้ามีแรงกระทำถ้ามีเทอมนี้ค่ะ โมเมนตัมก็จะเปลี่ยนเป็น mv 2คราวนี้เรา อาจจะมี particle มากกว่า 1 แล้วค่ะ อาจจะมีบวก 1 บวก 1 มี particle มากกว่า 1 เพราะฉะนั้น นะคะ เวลาเราคิดทั้งระบบ เราก็ อาจจะต้องเพิ่มนะคะโมเมนตัม ก่อนก็เพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ คราวนี้เราต้องมาตั้งชื่อนะคะ เราจะมาตั้งชื่อ 1 2 ไม่ได้แล้ว มันจะเริ่มสับสน เพราะฉะนั้นเราจะห้อยด้วย MA VA 1นะคะ เป็นอย่างนี้แทน บวก MB VB 1นะคะ โมเมนตัมของ A โมเมนตัมของ B บวกกับ impulse impulse ก็คือแรงคูณด้วย เวลา โดยที่แรงจะต้องเป็นแรงที่กระทำกับระบบนะ ไม่ใช่กระทำที่ A หรือกระทำที่ B ต้องเป็นต่อระบบ แล้วก็ในแนวที่เราสนใจ โมเมนตัม นะคะ หลังเราก็แยก ได้เป็น MA VA 2นะคะ แล้วก็เพิ่มออกมา มี MB VB 2เราก็จะเปลี่ยนวิธีการเขียนนะคะ เนื่องจากว่าการเขียนถ้ามีหลายตัวก็จะยาวไป อาจารย์ก็จะยุบมาเขียนแบบง่ายๆเป็น sigma L นะคะ momentum before บวกกับ impulse เท่ากับ sigma L after เห็นนะคะ อันนี้เราก็จะ Before after หลักการเขียน คราวนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เทอมนี้เป็นศูนย์ impulse ไม่มี หรือไม่มีแรงกระทำกับระบบนะคะ ถ้าเทอมนี้เป็นศูนย์เมื่อไหร่ กฎนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นกฎอนุรักษ์โมเมนตัมทันที ตัวนี้เป็นศูนย์ เราก็จะเหลือว่าโมเมนตัมก่อนเท่ากับโมเมนตัมหลังนะคะ ก็จะเป็นสมการที่เราใช้ตอนที่เราเรียนม.ปลายนั่นเองนะคะ ไม่ยากค่ะตรงนี้ เช่นตัวอย่าง ตัวอย่างเริ่มต้นเนาะ เช่น ปลาใหญ่อยู่นิ่ง before ตรงนี้นะ ปลาใหญ่อยู่นิ่ง มีความเร็วเป็นศูนย์ มีมวลเท่ากับ m แล้วก็อ้าปากรออยู่ค่ะ มีปลาเล็ก มวล m เล็ก กำลังพุ่งเข้ามา ด้วยความเร็ว v0 ถ้าเราคิด2ตัวนี้เป็นระบบเนาะ หลังจากชนกันแล้ว หลังจากชนกันแล้ว หลังจากเข้าปากแล้วค่ะ หลังจากเข้าปากแล้ว สิ่งที่อยากรู้ก็คือ 2ตัวนี้ค่ะ จะเคลื่อนที่ไปซ้ายหรือไปขวา เนื่องจากไม่มีแรงอะไรมากระทำ2ตัวนี้เลยนะคะ สองตัวนี้ไม่มีแรงภายนอกมากระทำเลย พุ่งชนกัน เราก็สามารถเขียนสมการนะ อนุรักษ์โมเมนตัมได้ โดยที่เป็นโมเมนตัม before แล้วก็โมเมนตัม after นะ อย่าง before เริ่มต้นค่ะ โมเมนตัมของปลาใหญ่ก็เป็นศูนย์ เพราะมีความเร็วเป็นศูนย์ มีเฉพาะโมเมนตัมของปลาเล็ก แล้วก็ทิศทางไปทางซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจาก2ตัวนี้ชนกันเนี่ย ผลรวมของโมเมนตัมจะต้องมีค่าเท่ากัน mv0 ทิศทางไปทางซ้ายนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าความเร็วของ2ตัวเนี้ยจะเป็นเท่าไหร่ เนื่องจากไปด้วยกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราสามารถหาได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น m บวก m แล้วค่ะ มวล2ตัวนี้เคลื่อนที่ไปด้วยกัน ก็หา v2 ตัวนี้ออกมาได้ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า แล้วแรงที่กระทำระหว่าง2ตัวนี้ มีแรงกระทำซึ่งกันและกันไหม มีค่ะ หาได้ไหม มีค่ะ วิธีการหาก็คือเราแยกคิด เราคิดแต่ปลาตัวใหญ่อย่างเดียวนะคะ เช่น เราดูเฉพาะปลาตัวใหญ่ แล้วก็